อาหารแช่แข็งที่นำมาอุ่นด้วยไมโครเวฟสามารถทานบ่อยๆได้ไม่อันตรายนะครับ มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เรื่องการกินอาหารผ่านการอุ่นจากเตาไมโครเวฟแล้วจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งมีหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ส่งต่อๆกันไป ในเรื่องนี้นะครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงองค์การอาหารและยาได้ออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการเก็บรักษาอาหารชนิดนั้นๆนะครับเนื่องจากอาหารแช่แข็งเนี่ยจะเป็นการแช่ในอุณหภูมิที่เย็นจัดทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่เจริญเติบโต ถ้าเกิดเก็บหรือเคลื่อนย้ายไม่ถูกวิธี อุณหภูมิจะไม่ถูกต้อง และจะทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตขึ้นและเป็นอันตรายได้ หากอาหารได้รับการเก็บอย่างถูกต้อง การอุ่นด้วยไมโครเวฟจะทำให้อาหารร้อนขึ้น โดยการอุ่นด้วยไมโครเวฟนั้นจะทำให้อนุภาคของน้ำในอาหารเกิดการสั่นสะเทือนขึ้น เกิดเป็นความร้อนและเดือดขึ้นมา ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอาหาร ไม่ได้มีสารพิษอะไร และตัวคลื่นไมโครเวฟเองก็ไม่ได้มีรังสีใดๆด้วย สรุปก็คือการกินอาหารที่อุ่นด้วยไมโครเวฟบ่อยๆ ไม่ได้ก่อให้เกิดผลเสียใดๆกับร่างกาย แถมให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ พวกกล่องพลาสติกของอาหารแช่แข็งต่างๆ ทำมาจากพลาสติกทนความร้อน ที่ต้องได้รับรองมาตรฐานแล้วว่าปลอดภัยระดับ food grade ใส่อาหารได้ ถึงจะเอามาวางขายได้นะครับ ต่อให้เอาอาหารร้อนมาใส่ตอนบรรจุอาหารในโรงงานก็ปลอดภัยครับ หรือต่อให้เอาเข้าไปอุ่นในเตาไมโครเวฟก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับ ปลอดภัยเช่นกันครับ